ครับสวัสดีครับมื้อนี้เชษฐ์น้อยคนเลี้ยงวัวครับ จะพามาตากปลาครับ ปลาเนื้ออ่อนครับปลาได้มาจาก แม่น้ำชีครับไป เที่ยวแม่น้ำชีมื้อนั้นครับ ได้ปลามานี่ครับ ยายเพิ่นให้ปลามาครับนี่มาหมักแล้ว จะมาตากครับเอาไปทอดกินกับตำบักหุ่งครับ ตากปลานำกันนะครับ ตากปิ้งกินตำบักหุ่งครับ ได้ มากับมาเอือบมาหมักไปครับเอือบแล้วมักนี่จะมาตากครับนี่ เป็นปลาแดดเดียวแดดเดียวครับ ยังมากินนำกันนะครับเด้อ เอาไปทอดกับตำบักหุ่งตำบักทั่วกันครับ ปลาเนื้ออ่อนจากแม่น้ำชีนี่ครับ ซื้อปลาอีหยังเลยครับผมก็จำบ่ได้แล้วนะ หลายอย่างอยู่ครับปนกันมากครับปนไหนมาก ยังมากินนำกันครับเดี๋ยวผมทอดครับ ปลาแดดเดียว ครับก็เอามาตากแดด มองแดดแจ้ๆนี่ครับแห้งๆนี่ครับ แดดเดียวครับเดี๋ยวเราก็จะไปทอดกินกับตำบักหัวตำบักหุ่งครับ ตากไว้นี่แล้วครับ ครับเก็บแล้วครับปลาแดดเดียวได้เวลาเก็บแล้วไปกินนำกันนะครับ แซ่บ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 ทอดกินกับตำบักหุ่งตำบักถั่วนี่ครับ มากินด้วยกันนะครับ พอแล้ว แต่ว่าต้องเฮ็ดคลิปตำบักถั่วต่ออยู่
ครับ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เสียงน้อยคนเลี้ยงวัวแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อมีคลิปใหม่ๆเสนอ มีประโยชน์และสาระให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเบิ่งต่อไปครับ สำหรับคลิปมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ ถ้าเราได้ทุกอย่างดังที่คิด ทั้งชีวิตจะเอาของกองไว้ไหน มีได้บ้างเสียบ้างช่างปะไร ทำหน้าที่ของเราไปเท่านั้นพอ